สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับคนที่น่ารำคาญเหมือนเช่นเคยนะคะ เรื่องนี้นะคะก็มาต่อกันฉันกลายเป็นตัวประกอบที่ตัวเองเคยด่านะคะ ก็มาพากย์ต่อนะคะ เพราะว่ามีน้องเขาขอมานะคะ เราก็จัดให้ค่ะ แต่ดูความสามารถของตัวเองกันนะคะว่าตาตัวเองจะหลับหรือเปล่า โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรหรือมังงะแบบไหนที่จะให้อ่านนะคะ ก็เม้นกันมาได้ โอเค ฝันหรอกเหรอ น่ากลัวจังเลย นี่ไม่ใช่จุดจบของครอบครัวหลิงอยู่ในนิยายหรอกเหรอ คุณเหนอ ตื่นแล้วล่ะเจ้าคะ นายท่านอยากให้ท่านไปดูแลแขกที่หอบุปผาหน่อยนะเจ้าค่ะ เอ๊ะ ชิว เอาอีกแล้ว ระบบชอบทำให้ฉันยุ่งยาก ต้องทำภารกิจต่อหน้าคนอื่น หากไม่ระวังมีหวังตายแน่ รสชาติไม่ถูกปากเหรอ แจ้งเตือน แจ้งเตือน ในภารกิจ แจ้งเตือนภารกิจ ภารกิจที่หนึ่ง ความต่อเนื่องให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปท่านต้องใช้เส้นเวลาของตัวละครมู่เหยา เพิ่มระดับความใกล้ชิดของตัวละครหลิวฟู่อี้ สิ้นสุดการแจ้งเตือน น่าตบกระบาลแจ้งเตือนนะ ข้าว่าคงไม่ใช่เพราะรสชาติไม่ถูกปากหรอก เป็นเพราะแม่นางหลินยังไม่ต-ยังไม่ตื่นต่างหาก ไม่รู้จะพากบัวดำยังไงดี ดอกบัวดำคงไม่ขัดขวางภารกิจของฉันหรอกนะ เย็นไว้เย็นไว้ ก่อนอื่นต้องดึงดูด ต้องดึงความสนใจของหลิวฟูอี้ นี่นาง ได้ยินที่ข้าพูดหรือไม่ ท่านพี่หลิว สีหน้าข้าดูไม่ดีอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ นางทำเป็นไม่สนใจข้า อืม ดูไม่ค่อยดีนะ แต่นาง แต่ เอ๊ะ แม่นางหลิงไม่สบายตรงไหนหรือไม่ หลังจากที่เจอปีศาจกระจกครั้งก่อนข้าก็นอนไม่ ข้าก็นอนฝันร้ายทุกคืน ข้าก็แค่นอนไม่ค่อยหลับ แม่นางหลิงเป็นคนธรรมดาอาจได้รับผลกระทบจากปีศาจ ขัดจังหวะ แบบฉิวเฉียด ท่านพี่โกรธหรือฟูอี้แล้วสินะ นี่คือถุงหอมจะช่วยให้ผ่อนคลาย แม่นางหลิงลองใช้ดู นึกไม่ถึงว่าหลิงอยู่จะทำให้ทั้งคู่บาดหมางใจกัน ข้ารับไปได้จริงๆเหรอ แน่แน่นอน งั้นข้าขอรับไว้นะเจ้าคะ ภารกิจน่าจะใกล้สำเร็จแล้ว ดีที่ฉากนี้ยังควบคุมตัวเองได้อยู่ รับไปเถอะ ให้แม่นางหลิงไป ถ้าหากเจ้าไม่ชอบกลิ่นนี้ข้าก็จะมีอันใหม่ให้เจ้า เป็นพ่อของขวัญจากหลิวฟู่อี้ แม่นางหลิงต้องชอบแน่ๆ รับชมความบันเทิง บันเทิงละทีนี้ หมูเฉิง อีหมูฉิง หมูฉิง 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 หมูฉิงเหรอ หมูฉิง หยุดล่านน้ำมันลงบนกองไฟก่อน ไม่งั้นฉากนี้จะควบคุมอะไรไม่ได้แล้วนะ เน็ตหมุนติ้วเลย ต้องรีบทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันแล้ว ไม่งั้นสองคนเนี้ยได้เลิกกันจริงๆแน่ ผ่อนคลายความตึงเครียดสักหน่อย มู่เหยาจะได้หายโกรธท่านพี่มู่มีถุงหอมเหรอเจ้าคะ เป็นถุงหอมคู่กับท่านชายหลิวใช่ไหมเจ้าคะ ใช่ ถุงหอมคู่ ไม่ใช่หรอก ปกติข้างกายนักล่าปีศาจจะต้องพกเอาไว้ขับไล่สิ่งชั่วร้ายนะ ข้าส่งคำถามนี้ให้ท่านตอบเพื่อรักษาชีวิต แต่ท่านก็ตอบตรงเกิน ข้าขอตัวก่อนนะ ท่านพี่ ให้ข้าไปส่งนะ รีบไปสิเจ้า รีบไปสิท่านพี่หลิวขอบคุณมากนะเจ้าค่ะสำหรับถุงหอม นี่คือผ้ายัน ด้านบนมีลมปราณของข้านำผ้ายันไปแปะบนถุงหอม ความชั่วร้ายก็จะไม่เข้าใกล้เจ้าแล้ว ขอบคุณท่านพี่หลิว ท่านรีบไปเถิด พ่อคนดี เสียดายเป็นคนตกเกิน ตกสุดๆ ข้าไปดูเหยาเอ๋อก่อนนะ เฮ้ยจบสักที มู่เฉิงเนี่ยผีเข้าผีออกจริงๆ เมื่อวานยังเล่นหมากด้วยกันได้ วันนี้ทำไมกลับซ้ำเติมฉันแบบนี้ล่ะ ท่านพี่ ข้าคิดว่าแม่นางหลิงสนใจหลิวฟู่อี้ เหลวไหล ข้าเห็นว่าหลิวฟู่อี้ก็ไม่ได้รังเกียจหลิงอยู่ นี่เจ้า ถ้าหากมีเวลาก็ไปฝึกฝีมือเพิ่มอย่ามาตามข้าแบบนี้ ท่านพี่ อย่าโกรธข้าเพียงแค่กังวล ถ้าหากหลิวฟู่อี้ เอ๊ะ อาเฉิง ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ชอบฝูอี้ แต่เขาไม่ใช่คนแบบนั้น ท่านพี่ ข้ากลับห้องก่อน ข้าก็แค่เกลียดที่ท่านพี่เชื่อใจคนแบบนั้น นี่คือยันที่หลิวฟูอี้แปะเอาไว้ที่ห้องของท่านพี่ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงอยู่นี่ ไม่มีปีศาจตัวไหนสามารถทำลายยันโลหิตของเขาได้ นอกจากมีคนตั้งใจทำลายมัน ฮัตชิว เอาฮัตเชยเหรอ ฮัตชิว ทำไมฉันถึงรู้สึกเย็นสันหลังว่าไม่มีใครกำลังเดินทาฉันอยู่หรือเปล่า แถมให้อีกตอนหนึ่ง ฉันกลายเป็นตัวประกอบที่ตัวเองเคยด่า คุณหนู นี่คือชุดใหม่จากเครื่องบรรณาการ ท่านลองใส่ดูสิเจ้าคะ แป๊บหนึ่ง อืม มีปมไหม ดูด้านหลังด้วยสิ คุณหนู เอ่อ หลังท่านมีรอยแดงชุดนี้น่าจะมีปัญหารีบถอดชุดด้านในออกเถอะเจ้าค่ะ แค่มี แค่มีผลผล ผดเหรอ แค่มีผด อ๋อ แค่มีผดเม็ดสองเม็ดไม่เป็นไรหรอก แม่น้ำหวานไหล ผ่านทางทิศใต้ของไถซาง หรือเป็นเพราะ อุ อุ อุทกภัยจากแม่น้ำหวานทำให้เส้นไหมของเหล่าเกษตรกรถูกทำลายไปครึ่งหนึ่ง เสื้อผ้าเลยต้องตัดเย็บด้วยความรีบร้อน คุณหนูจะใส่เสื้อผ้าที่ทำให้ระคายผิวได้ที่ไหนกัน ไถซางของเราถูกทำลายเพราะภัยพิบัติ ทำไมเจ้าไม่กังวลสักนิด แม่น้ำหวานท่วม แม่น้ำหวานท่วมบ้านเรือนชาวบ้านถูกสะทุกสามสี่ปีอยู่แล้วเจ้าค่ะ แต่ยังไงก็ท่วมมาไม่ถึงที่เราอยู่หรอกเจ้าค่ะ อีกทั้ง วังก็ได้ส่งเงินไปซ่อมแซมเขื่อนแล้ว พอส่งเงินไปคุณหนูก็ได้แต่งตัวสวยๆ แล้วเจ้าค่ะ อย่าพูดแบบนี้อีก คุณหนู ท่านพ่อล่ะ อยู่ที่ห้องอ่านหนังสือกำลังคุยกับคนจากวังเจ้าค่ะ งั้นข้าจะไปหาท่านพ่อ ต้องไปโน้มน้าวท่านพ่อ ว่าทำไม ไม่ให้ทำเรื่องผิดอีก ต้องไปโน้มน้าวท่านพ่อว่าไม่ให้ทำเรื่องผิดกฎหมายอีก เอ๊ะ ตายละดอกบัวดำอยู่ข้างนอก อุ๊ยเดือดซะแล้ว แม่นางหลิง เอ๊ะ มีธุระอะไรเจ้าคะ จะเล่นหมากห้าแถวกับข้าเหรอ หา ทำไมต้องหมากห้าแถวด้วย เขามาหาข้าก่อนต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆรีบหนีไป รีบหนีไป โชคไม่ดีอยู่ๆข้าก็ไม่มีเวลาพอดี ข้าขอไปงีบสักพัก หยุดก่อน ไปกับข้า เอ๊ะเดี๋ยว ท่านชายจือ ท่านชายจือจี้ปี ท่านชายจือฉีจือฉี จือฉี ข้าเดินเองได้ ท่านปล่อยข้าได้หรือไม่ อะ ตกลงมีธุระอะไรกันแน่ทำไมท่านถึงสบายใจที่จะมาหาข้า อืมทำให้ทำไมท่านถึงไม่สบาย ทำไม ท่านท่านท่านชายสื่อจี จือซีจือชี เรียกยาก เจ้ามีอะไรจะบอกกับข้าไหม สองสามวันที่ผ่านมาไม่เห็นแม่นางหลิง เจ้านอนหลับสบายดีหรือไม่ เจ้าค่ะดอกบัวดำทำไมถึงกลับ ไปดูลายๆเหมือนแต่ก่อนล่ะ หน้าไม่เห็น หม่นหมองแล้วท่าทางถุงหอมของหลิวฟูอี้ จะใช้ดีสินะ มู่เฉิงนี่ท่าน ความจำเสื่อมชั่วคราวเหรอเจ้าคะ หรือว่าระบบ ซีอีรีเซ็ตตัวละครเหรอ อ๋องั้นเหรอทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ ท่านคิดจะถามอะไรก็ถามเลยเล่นปริศนาคำทายอยู่เหรอ แม่นางหลิงเข้าใจผิดแล้วข้าแค่เพียงแค่เป็นห่วงเจ้าเท่านั้น ข้าให้ท่านเรียกข้าว่าเหมียวเหมียวไม่ใช่เหรอ แม่นางหลิงก็พูดเล่นไป จือซีจือชี เป็นแค่แขก ข้าจะไร้มารยาทกับลูกสาวท่านผู้ว่าการได้อย่างไร อะไรนะ เพี้ย ข้ามีธุระด่วนไว้ข้าว่างแล้วจะมาคุยกับท่าน ข้าบอกว่าข้าความจำเสื่อม งั้นคงไม่มีใครบอกแม่นางหลิงอยู่ว่า แม่นางหลิงอยู่ก็มีคน ก็เป็นคนมีสองหน้า ข้าทำไมนะ ท่านกลับมาอธิบายก่อนข้าไม่ได้มีสองหน้านะ สองหน้าเหรอ หรือว่าเขาจะรู้แล้วว่าหลิงอยู่เคยทำร้ายหมูเหยาที่เขามาหาข้าเมื่อกี้นี้เพื่ออะไรกัน เดาใจเขายากเกินไป มีผมสีผสมอ่ะมีผมสีน้ำตาลติดอยู่ที่ ใย ที่ ยันยัน ยัน ผมสีน้ำตาลของเมียวเมียวที่เพิ่งดึงมาดึงมาแบบไม่รู้ตัว คนที่ทำร้ายท่านพี่คือนายจริงเหรอ ผมทั้งสองเส้นมีลมปราณที่แตกต่างกัน แปลกจังทำไม ข้าถึงรู้สึก สบายใจ เดี๋ยวก่อนข้ารู้สึกถึงลมปราณของหลิวฟู่อี้จากผมของเมียวเมียว ทำไมกันทำไมทุกคนต้องไปอยู่รอบตัวหลิวฟู่อี้ ไม่รู้ไปถามเขาสิจิตใจที่ดีของท่านพี่หลิวถุงหอมจึงทิ้งกลิ่นไว้ อ๋อ ช่างมันเถอะไม่มีใครที่จะเป็นคนทำคนที่ทำร้ายท่านพี่ก็คือคนในบ้านตระกูลหลิงของข้าแต่หลิงนี่หลิงข้าต้องเอ้ย ลิ้นพัน ไม่ปล่อยตระกูลหลิงไว้แน่ ทำไมรู้สึกถึงความอาฆาตนะอาชิว ในนิยายจะมีนายบัญชีชื่อ จี้เต๋อ นำบัญชีไปให้ราชสำนักทำให้ตระกูลหลิงถูกสังหาร เห็นดอกบัวดำในวันนี้ แล้วดูเจตนาไม่ดีเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับดอกบัวดำแน่ๆหืม ฉันต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เพราะจากนิสัยของดอกบัวดำ หากรอฉันอาจจะอยู่ไม่ถึงจุดจบ โอเค จบค่ะ ง่ายๆ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มันอาจจะมีลิ้นพันไปหน่อยนะอย่าเวอร์แบบว่าเออต้องอ่านให้มันดีๆหน่อยนะ ไปอ่านเองค่ะ กราบขออภัยและขอลาล่วงหน้า